วันนี้นะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่หลายคนถามครูเยอะมากค่ะว่าครูคะหนูเจ็บปวดกับเรื่องความรักเหลือเกินหนูโหยหาความรักมาตลอดชีวิตค่ะแต่ว่าพอเจอความรักเนี่ยมันก็เจ็บปวดนะคะมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่หนูก็รักเขาค่ะหนูควรจะอยู่ต่อหรือว่าหนูควรจะพอแค่นี้ คำถามนี้นะคะจะถูกแก้ไขโดยทันทีค่ะถ้าคุณเปิดใจฟังครูสิตาค่ะครูเองเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าปฏิเสธเรื่องความรัก มาตลอดชีวิตเลยนะเรียกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดกับความรักอะเรามักจะหยุดทันทีสำหรับตัวครูนะคะ เรียกว่าเราตามหามันโหยหาเราอยากจะมีรักดีๆเหมือนเจ้าหญิงที่เจอเจ้าชายในชีวิตจริงเมื่อครูได้เรื่องรู้ความลับเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะครูได้รู้ว่าตลอดระยะเวลาที่เราโหยหาเรื่องความรักมาค่ะ มันเป็นการที่เราปล่อยพลังงานแห่งความขาดแคลน และความเศร้าสร้อยในความโหยหาของเรามันมีความเศร้าสร้อยมันมีความเศร้าโศกมันมีความผิดหวังมันมีความเสียใจมันมีพลังงานลบๆอยู่ในพลังแห่งความรักซึ่งจริงๆเราอยากได้รักดีนะแต่สิ่งที่เราปล่อยความรู้สึกออกมามันเป็นความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราปรารถนาทุกคนเข้าใจสิ่งที่ครูพูดใช่ไหมคะครูบอกว่าเราอยากจะมีรักดีๆค่ะแต่ความรู้สึกถึงความรักของพวกเราอะเราปล่อยไปอีกด้านหนึ่งค่ะคือ กลัวผิดหวังจังเลยรักครั้งนี้จะดีหรือเปล่านะ ฉันจะต้องผิดหวังอีกกี่ครั้ง ทำอย่างไรฉันถึงจะได้คนแบบที่ฉันปรารถนาทำอย่างไรฉันถึงจะเจอเจ้าชายในชีวิตจริงทั้งหมดทั้งมวลค่ะ เราไปปล่อยอารมณ์ตรงข้ามกับสิ่งที่เราปรารถนานี่คือกฎแห่งแรงดึงดูดค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราปล่อยอารมณ์ความรู้สึกด้านไหนมากกว่าคุณปล่อยด้านลบด้านลบจะดึงดูดเข้ามาค่ะเป็นความรักเหมือนกันแต่เป็นความรักลบๆคำถามนี้ถูกแก้ไขง่ายมากค่ะถ้าวันนี้คุณอยู่ในดินแดนความรักที่คุณรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่หยุดเป็นเรื่องที่ น่าจะดีกว่าเพราะคุณรู้ว่าก่อนหน้านี้คุณปล่อยพลังงานแห่งความสุขหรือความทุกข์ไง ถ้าคุณปล่อยพลังงานงานแห่งความทุกข์แน่นอนค่ะรักครั้งนี้ก็จะเป็นรักที่ทำให้คุณก่อให้เกิดทุกข์แต่หากคุณต้องการที่จะมีรักครั้งใหม่คุณเองต้องปล่อยคลื่นพลังงานแห่งความรักครั้งใหม่ว่าเฮ้ยรักดีๆมันมีอยู่จริงไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็ตามเฮ้ยเราคู่ควรที่จะมีรักดีๆเราคู่ควรที่จะมีความสุขนะในเรื่องของความรักเฮ้ยฉันเป็นคนดีนะฉันคู่ควรจะได้รับสิ่งดีๆฉันนะเป็นที่รักของคนทุกคนเลยนะเมื่อคุณปล่อยพลังแห่งความรักด้านดีอะค่ะคุณสังเกตไหมว่าบนโลกนี้มันไม่มีใครที่ไม่มีคนรักจริงๆหรอกจริงๆแล้ว แต่ละคนก็มีสิ่งที่รักแตกต่างกันจริงไหมดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเขาจะคนนั้นจะเป็นเพศอะไรเขาคู่ควรที่จะมีคนของเขาที่จะดูแลเอาใจใส่เขาตลอดชีวิตเพียงแต่ เขาไม่รู้เทคนิค เทคนิคนี้จะทำให้เขาดึงดูดคู่รักดีๆ และเขาจะหยุดโหยหาทันที เพราะเขาจะอินเต็มกับสิ่งที่เขาปรารถนา แต่เราต้องปล่อยพลังงานก่อนนะ ด้านดีก่อน รู้สึกก่อนและเชื่อมันมาก่อนค่ะ เมื่อครูนะคะครูสิตาเองเมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในพลังงานรักแห่งความโหยหาตลอด มีรักกี่ทีผิดหวังตลอดค่ะ มีรักกี่ทีไม่เคยสมหวังเลย จนเมื่อครูเปลี่ยนตัวเองค่ะ มารักตัวเองมากขึ้น มาเชื่อว่ารักดีๆมีอยู่จริง ครูได้เจอเจ้าชายในชีวิตจริง ครูได้เจอคนที่ครูเขียนเหมือนในสมุด ความฝันเลยว่าฉันปรารถนาความรักแบบนี้และมันก็เจอจริงๆค่ะ ปัจจุบันนี้ครูอยู่กับสามีนะคะ แต่งงานกันมาหนึ่งปีค่ะ มีความรักที่ต้องบอกว่ามีความสุขมาก มากที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยมีคู่ครองมา แต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าผิดหวังซ้ำซากมากเลยนะ มากี่ทีรูปแบบเดิมหมดเลย เพราะเราไม่เปลี่ยนอารมณ์เราไง โอเคไหม ดังนั้นถ้าวันนี้คุณกำลังโหยหาความรักอยู่ คลิปนี้จะช่วยเยียวยาและแก้ปัญหาหัวใจคุณ นี่คือทฤษฎีระดับโลก นี่คือกฎระดับโลกที่เปลี่ยนชีวิตคุณตาค่ะ จากคนติดลบสิบล้านเหลือเงินติดตัว ยี่สิบ บาท มารวยมารอดด้วยการเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดมาเปลี่ยนชีวิตใหม่จากคนที่ไม่เคยรู้จักเรื่องความรักจริงๆเลย วันนี้ตื่นรู้และพร้อมจะแบ่งปันพวกเราทุกคนค่ะ ถ้าใครมาใหม่นะคะ ฟังคลิปนี้ชอบกดไลค์กด subscribe นะคะ กด See First ด้วยจะได้เห็นครูก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์และแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนค่ะ เพราะครูเชื่อว่าเราดึงดูดสิ่งดีๆได้ ใครมาใหม่อย่าลืมเรียนมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตานะคะ จะได้รู้จักกันมากขึ้นที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์สตาร์ ดอท คอม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ